สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 23 นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 22 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะวันที่ 22 ผลออกนะครับ 17127 นะครับ 17127 ก็มาด้วยกันเลยเนาะ1กับ7นะครับสำหรับพิเศษ วิ่งโลด ก็เจาะไม่เข้านะครับ เน้น7ไป73หนีไป7227นะครับแต่ใครเอา3ตัวไปตัดเล่นเข้านะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกติฮานอยปกติผลออก10329นะครับ10329นะครับสำหรับฮานอยพิเศษของผมหลุดเนาะนะครับหลุดทั้งวิ่งทั้งลูดเลย ทั้งตัวประกบไม่มาเลยนะครับชุดวิน ครับต่อที่ฮานอย VIP นะครับผลออก20663 206แล้วก็63 ตัวที่เน้นให้ไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข0วิ่งลูดนะครับ ครับต่อที่แต้มรวมนะครับแต้มรวม3น้อยนะครับพิเศษก็เข้าที่เลข1เนาะนะครับพิเศษเข้าที่เลข1ส่วน ปกติ ก็เข้า1เหมือนกันแต่ว่า วิ่งอย่างเดียวนะครับเขาวิ่งอย่างเดียวเลข1ส่วน VIP นะครับ VIP หลุดเนาะนะครับไม่มีนะครับ สำหรับการวิ่งโลดแต้มรวมนะครับ ก็ถือว่า เข้าไป2นะครับพิเศษปกตินะครับ เรามาดูเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลไม่เข้าเนาะเป็นเลขหาบเนาะมันมา11171นะครับ มาดูชุดวิน <coughs> ชุดวินนะครับ พิเศษเข้าที่1771เนาะ ส่วนปกติ0329มีไหมไม่มีเนาะ VIP 0663 0663ก็ไม่มีก็หลุดทั้ง2แนวทางวันนี้เข้าแค่รอบพิเศษรอบเดียวนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ด้วยเนาะสำหรับฮานอยก็หลุดไป2รอบนะครับ ครับมาตามมาต่อนะครับวันที่23วันที่23เดือน11 2568นะครับฮานอย แนวทางผมก็โพสต์ไปแล้วเนาะนะครับต้นคลิปเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการนำแนวทางไปใช้มันก็มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านสำหรับแนวทางนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ ครับฮานอยพิเศษวันที่ 23 วันนี้เลขเด่น เลขเด่นมันได้ตัวเดิมเนาะเลขเด่น นะครับ ได้เลข1กับเลข3นะครับได้1กับ3ตัวที่ผมได้ให้นะครับผมได้ให้ที่เลข1ตัวประกบนะครับ3 4 5 6นะครับ4 5 6ประกบ ก็จะเป็น1 4 1 5แล้วก็1 6ระวังเลข7ด้วยนะครับเลข1ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไปที่ จับไปที่3 4 1กับสำหรับ รอบพิเศษนะครับ1ก็ระวังเลข7นะครับ ไว้ไม่หนีเลข1เลข7เลขนี่เลยเนาะช่วงนี้ ตัวที่เน้นได้ก็คือ14นะครับ1441กับต่อที่ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ฮานอยปกติเลขเด่นวันนี้นะครับ ได้เลข0กับเลข1เน้นในที่เลข0นะครับตัวประกบ2 3 4ก็จะเป็น02กับ03 04ตัวที่ผมจะได้ก็คือ603นะครับ ใครจะไล่ก็ได้เนาะ602 603นะครับแล้วก็604นะครับก็ไล่ไปเลยแต่วันนี้ผมเน้นในที่03 ครับต่อที่ VIP นะครับ เลขเด่น เลขเด่นได้เลข4กับเลข0ถ้าได้เลข4กับเลข0ระวังเลข5ด้วยนะครับ ส่วนตัวประกบ6 7 8ก็จับไปที่46 47แล้วก็48 3ตัวผมจับไปที่648นี่คือ VIP นะครับ ตัวที่เน้นก็คือ48ครับต่อที่แต้มรวม3หน่อย แต้มรวม3หน่อยนะครับ วันนี้ผมให้รูด6กับ4แนวทางส่วนใหญ่ติดเลข6เนาะเลข6ติดอยู่2แนวทางนะครับ ก็คือพิเศษกับ VIP ฉะนั้นวันนี้ผมเน้นที่เลข6นะครับ เน้นที่เลข6ถ้าเป็น6ก็ชุดระวังก็คือนี่ครับ16พิเศษนะครับ ส่วนเลขเบิ้ล6644ชุดวินนะครับเอาเลขเด่นมารวมกันเนาะ13พิเศษ01ปกติเอามาเฉพาะเลข0นะครับ1มีแล้ว40ก็0มีแล้วเอามาเฉพาะเลข4ครับ วันนี้ก็ระวังเลข5เนาะ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับ6กับ4 4มีแล้วมาเฉพาะเลข6นะครับอันนี้ก็ขอเติมเลข5ไปตัวหนึ่งเนาะตัวแทนของ40 VIP ก็ตามนี้นะครับชุดวินนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยสามัคคีแล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับใช้ตัวรูดตัวนี้นะครับ6กับ4นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 23 เดือน 11 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ